ทุกชุดที่เห็นคือสวยมาก มันสวย มันแปลกใหม่ มันทันสมัย แล้วเราก็แบบยังวัยรุ่นอยู่อะค่ะ ก็ชอบแบบมีความทันสมัย สวยงาม เน้นสไตล์วัยรุ่น พอเราขึ้นมาเห็นข้างบนนะคะ ก็รู้สึกว่าทำไมมองไปทางไหนอะชุดมันก็สวยไปหมด ทั้งชุดราตรี ชุดไทยเอยมันมันสวย มันรู้สึกว่ามันตรงโจทย์แล้วมันใช่ แล้วเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้านไหนอีกแล้ว ก็คือตรงเนี้ยที่เดียวจบ
ทุกทุกคนคือแบบดูแลดีมากใส่ใจ ดูแลรายละเอียด ดูแลหุ่นว่าสมควรจะใส่
อยากให้ออกมาดีที่สุดอะอยากให้ออกมาวันนั้นคือดีที่สุดเหมาะสมเป็นบ่าวสาว
ชุดแบบไหน ใช่ค่ะ พอแต่งในวันจริงแล้วมันมันมันเหมาะกับงานมากๆ มันมันดูดีมากๆค่ะ ผู้ใหญ่หลายท่านก็คือชมชุดทุกท่านเลยค่ะ
เป็นกันเองค่ะ
ครับทีมงานดูแลดีครับ แล้วก็ fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วก็สะดวกสบาย
ตรงตามที่ต้องการนะครับ เช้าเจ้าบ่าวสามชุด เจ้าสาวสามชุด แล้วก็งานกลางคืนเจ้าบ่าวชุดเดียวครับ แล้วก็เจ้าสาวสามชุดครับ
ทีมงานแนะนำดีมาก แล้วก็เนื่องจากเราเนี่ยได้ลองลองชุดนะครับ แล้วมันชอบครับเกิดความชอบใส่แล้วรู้สึกแบบเนื้อผ้ามันดีครับ ก็เลยเลือกทั้งเช้าและเย็นเลยฮะ
ในในเรื่องของเนื้อผ้าก็ดีนะครับใส่สบายครับ ก็แบบก็ออกมาตรงอย่างที่เราต้องการครับ
ของนัทนะคะ ชุดไทยกับชุดงานเย็นนะคะ ก็ทุกอย่างก็คือออกมาตรงตามที่เราต้องการที่จะตัดเลยอะค่ะ
วันจริง เราสองคนก็ใช้ชุดจากทางร้านอีกเหมือนกันค่ะ ห้า ชุดเลยของเมย์สามชุด มีชุดไทย ชุดงานเลี้ยงตอนเย็น แล้วก็มีชุด after party ของโอ๊กก็เป็นชุดไทย แล้วก็ชุดงานเลี้ยงตอนเย็นสูทสีขาวค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ ชุดทั้งหมด
มีหลายแบบหลายสไตล์หลายสีครับ แล้วก็ดูดูทันสมัยด้วยครับ ดูเอ้ยใส่แล้วแบบมันดูดีทุกชุด
วันที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็สนุกดีครับ ในส่วนของช่างภาพก็มืออาชีพดีครับบิวบิวคู่บ่าวสาวได้ดีครับ
ตรงตามที่เราคาดหวังไว้เลยค่ะ ไม่ไม่ผิดหวังค่ะ
ในส่วนของ พรีเวดดิ้ง ก็อย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ตามตรงคอนเซปต์ที่เราอยากได้อะทางทีมงานคือแบบสุดยอดมาก ดูแลดีมากๆ
มีความเป็นมืออาชีพเป็นกันเอง
ทุกคนก็บริการดีมาก พี่ตากล้องก็บิวสุดสุดตัว แล้วก็หามุมนู้นมุมนี้พยายามให้แบบภาพมันออกมาดีที่สุดแต่งหน้าสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เก่งมาก
พี่เขาเลือก ทรงผมเลือกโทนการแต่งหน้าได้เข้ากับชุดเป็นอย่างมากค่ะคือประทับใจจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะสวยที่สุดในชีวิตก็วันแต่งงานเนี่ยแหละค่ะ
ขอบคุณร้าน Sweet Blossom ทำให้เรามีวันนี้
ขอบคุณที่ทำให้ประสบการณ์ในการแต่งงานเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆ
ถ้าให้แนะนำนะคะ มาค่ะลองมาคุยกันก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องหาอะไรนะคะมาคุยกันที่นี่ก่อนคือพี่เขามีครบวงจรจริงๆแล้วก็ทุกอย่าง ทุกทีมของที่ Sweet Blossom หาคือมืออาชีพจริงๆค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวัง
แนะนำให้มาใช้บริการที่ Sweet Blossom เพราะว่า ไม่ผิดหวังครับมาใช้แล้วก็โอเคทุกอย่างเลยนะครับ
แนะนำเลยครับทีมงานชุดนี้ของ Sweet Blossom ทุกคนเลยครับทุกทุกทีมงานอะสุดยอดมากๆครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากครับจูงมือเจ้าสาวมาที่นี่เลยฮะ
ก็แนะนำเลยครับสำหรับคู่บ่าวสาว ที่ยังไม่มีร้านในดวงใจก็ขอ ฝากร้านนี้ไว้เลยนะครับ
อยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสความรู้สึกค่ะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มัน perfect มากๆมันลงตัวทุกๆอย่างมีคนคอยดูแลเราจริงๆดูแลเราด้วยใจจริงๆมันมันรู้สึกเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่เจ้าสาวสำหรับเจ้าบ่าวแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราเป็นเจ้าสาวสำหรับทุกคนนะคะ มันรู้สึกดีจริงๆค่ะ